เดินออกมาแล้ว โอ้ ลำบากครับพี่น้อง ไม่บอกทางเลยลูกพี่ เนี่ยคันนี้ก็ตายอยู่จอดนิ่งเม่งแล้วคันนี้ไม่รู้เป็นอะไร นี่จอดไว้แล้ว พี่หลงเราสงสัยไม่ได้ใช้งานนาน น่าจะแบตหมดหรืออะไรหมดแหละไม่รู้ เนี่ยครับโอ้ เพิ่งรู้รถสองเพลาพี่น้องเนี่ย นี่โอ้ มันต่ออย่างนี้เนาะสองเพลาเนี่ยนี่ ถ้าเพลาเดียวมันก็สุดเนี่ยนี่สองเพลา โอ้เพิ่งเคยเห็น เพิ่งรู้จักเนี่ยครับเมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกว่ารถเพลาเดียวสองเพลา วิ่งเพลาเดียวก็ปุ๊บ ก็เหมือนเกียร์ฝากเลยพี่น้อง นี่สายไว้ เนี่ยสายมัน เวลาเข้าสองเพลานี่ วิ่งเพลาเดียววิ่งสองนะ โอ้ไปที่ สบายสบายโอกาสติดยากครับรถ น้องทำให้ดูแล้วครั้งก่อน เอาออกมาแล้ววะเนี่ย ลำบากครับพาเขาไปเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวไม่มีงานทำพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ สะเทือนถึงนี่อะ เฮ้ย สะเทือนถึงนี่ครับแสดงว่าดินแถวนี้มันอ่อนนะ นี่ ไกลนะนี่เกือบ40 เมตรอ่ะนี่สะเทือนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเนี่ย โอ้ แถวนี้ทำไมมันสะเทือนแท้เนี่ย โอ้ สะเทือนเลยตัวนี้ มาแล้วมาแล้วไข่เคี้ยวเรา เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้เอาแค่นี้ก่อน รถใหม่แกะกล่องเลยพี่น้อง ไม่ใช่ใหม่ซื้อนะใหม่ล้างล้างเพิ่งเสร็จออกงานเลย ล้างเสร็จปุ๊บออกงานทันทีจอดครับ ดูท่าจอดครับ เขาจอดกันยังไง จอดท่านี้ครับวันนี้ นี่ ถ้าจอดตอนเลิกงาน สงสัยอัดจระบีก่อนมั้ง หรือไม่อัดไม่รู้แล้วแต่ตอนนี้กลับก่อน เนี่ยน้องมาแล้ว น้องเรามาแล้วขอ ครับน้องครับผม โอ้โห
เดินไปเดี๋ยวเอา10 ล้อแบตหมด
อ๋อแบตหมดครับน้อง
แกเอา บัตรกลับบ้าน
<laughs> โอ้เดาถูกตัวเนี่ย
จอดนานเลี้ยงแดดไฟหมด
โอ้ GPS มันทำงานด้วยครับน้อง
ต้องกด ตกออนไลน์ตลอด
ครับ อ๋อ เพิ่งรู้นี่
กินไฟหมดเลย
โอ้ นี่ครับนี่ โอ้ โอ้นี่ อุปกรณ์เราพร้อมครับ
ไม่ต้องนะ ดันตูดก็ได้ลืมไป มีคนขับ
<laughs>
เนี่ย ไม่ครับ
อ๋อ
ไงไม่ได้ครับ
โอ้โอ้ได้ครับได้ อ๋อเดี๋ยวออกอีกครับน้อง ดันตูดครับดันตูด นี่เสียตูดแล้วพี่หลง พี่หลงของเราเสียตูดแล้ว เสียตูดแล้วเสียตูดแล้ว นี่มาทันเวลาครับน้อง นี่ได้งานได้การแล้ว โอ้โห ดันตูดแล้ว โอ้ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยเนี่ย ฮะ ไม่ติดเลย ไม่ติด โอ้โหว่าแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียง เอา เออ มันต้องได้ยินเสียงแบบนี้แม่ว่าผมว่าแล้วมันไม่ติดเมื่อกี้เนี่ย มันต้องได้ยินเสียงทีล่ะ เดี๋ยว นี่ GPS ทำให้เบตหมดครับนี่ จอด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  เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ เสียตูดแล้วเดี๋ยวรถเก็บให้ไปน้องก่อน ทีมงานเราแบบนี้แหละครับสนุกสนานพี่น้อง อยู่กับโอ้ สติ๊กเกอร์ต้าแมคโครสเมือง โอ้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรถพี่เดียวจอดก่อนวะเนี่ย ดันมาดันมา ตึ๊บตึ๊บ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ นี่พี่ลงไม่ติด เราติดแล้วเรียบร้อย ผ่าน
นี่มันไม่ติด
อะไรครับน้อง
มันติดเกียร์สโลอยู่
อ๋อครับ
ติดเกียร์สโล
ไม่เมื่อกี้ผมก็พี่เดียวยังว่ารถยังไม่ติดเทียร์ <laughs> เลย อ๋อน้องกลับเลยครับ
เอาไปทำชาร์จไฟ
ครับ
เอารถล้อกลับไปชาร์จไฟ
แล้วมอไซค์ครับน้อง
เดี๋ยวมาเอา
อ๋อพรุ่งนี้ก็มาเอา ครับ อะไรพี่เดียวเลย อะไร
เด็ก
อ๋อ ไป นี่ มอไซค์เอาไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวน้องเอารถไปชาร์จไฟก่อนพี่น้อง GPS ทำแบตหมดครับกลับแล้วพี่หลงเรา ได้งานได้การครับนี่เดี๋ยวขี่รถกลับกับพี่เดียวมาเดี๋ยว นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ กับต้าไมโครสเมืองนะครับ Excavator เนาะฝากกดติดตามทีมงานรถน้ำเค็มด้วยนะครับ เพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับนี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาช่วยพี่หลงนะครับ ได้กลับไปแล้ว รถจอดไว้นี่ก่อน เอาอาจารย์บีอีกบ่ดิ พี่เดียวทำอะไรอีกเนี่ยไม่จบที เช็คครับปิดอ๋อปิดก่อนครับปิดก่อนปิดให้เรียบร้อยนะครับ เอา เดี๋ยวเขาว่ากันพี่น้อง นี่ก็บอกกุ้งนะครับเดี๋ยวกลับก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ